รายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการความปลอดภัย ทีมงาน พิธีกร และผู้ร่วมถ่ายทอดกิจกรรมทุกคน ผ่านการตรวจโควิด สิบเก้า การถ่ายทำครั้งนี้จึงเริ่มขึ้นหลังจากที่ผลตรวจของทุกคนออกมาว่าไม่พบเชื้อ
สวัสดีค่ะ ในตอนนี้เราจะมาฝึกการรับรู้และการคิดรู้ในเด็กก่อนวัยเรียนนะคะค่ะ กับสื่อที่เรียกว่าเมจิกบอลหรือบอลวิเศษค่ะ ค่ะ บอลวิเศษนะคะ ถูกออกแบบมานะคะ เพื่อพัฒนาศักยภาพการทำงานของสมองนะคะ ในการคิดคำนวณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคิดคำนวณในการโยนที่เรียกว่าแรงที่โยนหรือระยะที่โยนนะคะ หรือแม้แต่การกะจังหวะในการรับนะคะ หรือแม้แต่การวางแผนในการคิดที่จะคำนวณแรงระยะต่างๆ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ กิจกรรมบอลวิเศษที่เราใช้จะมีอยู่สองขนาดนะคะค่ะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้า นิ้ว กับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า นิ้ว และที่สำคัญอาจจะมีพื้นผิวที่หลากหลาย แต่ต้องกระแทกแล้วกระดอนได้ค่ะ นี่คือข้อสำคัญ และเราไปชมกันนะคะ ว่าบอลวิเศษเราจะฝึกกันยังไงค่ะ
วิธีการให้เริ่มจากระดับความง่ายไปยาก โดยมีรูปแบบต่างๆ ดังนี้ การนั่งรับส่งต่อบอล หนึ่ง ให้เด็กนั่งบนเก้าอี้ หรือนั่งพื้นก็ได้ สอง ให้เด็กรับลูกบอลจากผู้ปกครอง แล้วเอาลูกบอลใส่ตะกร้า โดยให้จำนวนลูกบอลเท่ากับอายุเด็กคูณสิบลูก สาม ให้เด็กเปลี่ยนมือรับลูกบอล สี่ ในทุกการกระทำต้องพูดในสิ่งที่เด็กต้องทำทุกครั้ง และให้เด็กพูดตามจนเด็กพูดได้
ต่อรับบอล มอง รับบอล เปลี่ยนมือ ไป
อ่ารับบอลเปลี่ยนมือ สีใส่ตะกร้า
เมื่อเด็กเริ่มเข้าใจและควบคุมตนเองได้บ้าง ให้เพิ่มจำนวนผู้เล่น ซึ่งอาจเป็นสมาชิกในครอบครัว โดยให้เด็กนั่งพื้น หรือนั่งเก้าอี้เรียงต่อกัน จำนวน สามถึงห้า คน ให้คนแรกหยิบบอลจากตะกร้า และเปลี่ยนมือ ส่งต่อให้คนต่อไป จนถึงคนสุดท้าย เอาบอลใส่ตะกร้า ใช้จำนวนลูกบอลอย่างน้อย ห้าสิบ ลูก ผลัดให้เด็กเป็นผู้หยิบ แทนที่จะเป็นคนรับส่ง และใส่ลูกบอลลงตะกร้า เพื่อฝึกการตัดสินใจโดยไม่มีความลังเล เปลี่ยนจากรับ ส่ง เป็นการกลิ้ง และผลักบอลส่งต่อกัน แต่ในรายที่ยังผลักไม่เป็น ให้เปลี่ยนขนาดลูกบอลใหญ่ขึ้น เป็นการกำหนดทิศทางและเป้าหมายในการกลิ้ง การนั่งรับลูกบอล
วันนี้อาจุ๋มจะให้คาเวียร์รับลูกบอล ถ้าอาจุ๋มโยนให้คาเวียร์รับ ถ้ารับได้สีน้ำเงินคาเวียร์เอาใส่ตะกร้าสีฟ้านะครับ ถ้ารับสีเขียวคาเวียร์เอาใส่ตะกร้าสีเขียว แต่ถ้าคาเวียร์ทำตกคาเวียร์ลุกขึ้นมาเก็บบอลให้อาจุ๋มก่อนตกลงไหมครับ ครับ อ่าคาเวียร์เตรียมรับบอลนะครับ ลูกที่หนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรคาเวียร์ลุกมาเก็บให้อาจุ๋มก่อน เอามาใส่ขึ้นตะกร้าเลยลูกครับ คาเวียร์กลับไปนั่งเก้าอี้นะครับ เตรียมตัวนะครับ รับนะครับ โอเค ใส่ตะกร้านะครับ ลูกต่อไปนะครับ โอ้ ลองใหม่นะ โอ้ คาเวียร์ตั้งใจรับนะครับ ดีมากครับ ปึ๊บ อ่า ลองดูนะครับปึ๊บ ดีมากครับ อีกลูก ครับ อ่าอาจุ๋มจะเพิ่มระยะหน่อยนะครับ เพราะคาเวียร์รับเก่งขึ้นแล้ว เราลองไกลกันอีกนิดนึง คาเวียร์ตั้งใจรับนะครับ ดีมากครับ คาเวียร์รับนะครับ ครับ เปลี่ยนเป็นลูกเล็กนะครับ โอ้ ไม่เป็นไร คาเวียร์เก็บให้อาจุ๋มหน่อย ครับ ขอบคุณครับ ดีมาก มองนะครับฮึบ ดีมากครับ อีกลูกนึงลูกอึ๊บ ดีมากครับ
จากนั้นเปลี่ยนนั่งเก้าอี้เป็นยืนรับลูกบอลแทน และใส่ลงในตะกร้าที่ได้แยกสีไว้ตามสีของลูกบอล
คาเวียร์เมื่อกี้เรานั่งรับลูกบอลกันแล้วใช่ไหม คราวนี้เราจะเพิ่มความยากขึ้นมาอีกนิดนึง คาเวียร์ยืนบนเก้าอี้แล้วรับลูกบอลที่อาจุ๋มตกลงไหมครับ ถ้าคาเวียร์รับได้เอาใส่สีตามตะกร้านะลูก แต่ถ้าทำตกคาเวียร์ลงมาเก็บให้อาจุ๋มก่อน ได้ไหมครับ ดีมากครับ เริ่มนะครับ เตรียมตัวฮึบ ดีมากครับ อ่ารับบอล ดีมากครับ บอล ครับ ฮึบ ครับ ดีมากครับ อึ๊บ คาเวียร์เก็บแล้วใส่ให้อาจุ๋มก่อน ขอบคุณครับ คราวนี้อาจุ๋มจะยืนไกลขึ้นนะครับ คาเวียร์พร้อมนะ เราไกลกันขึ้นนะครับดีมากครับ คาเวียร์มองดีมากครับ ฮึบ ครับ ฮึบ อ้าวหล่นอีกแล้ว คาเวียร์เก็บมาให้อาจุ๋มหน่อยขอบคุณครับแล้วกลับไปที่เก้าอี้นะครับ ขึ้นยืนให้เรียบร้อยนะครับ ฮึบ ดีมากครับ ใส่ทางไหนนะ ครับอ้าว อ้าวหล่นอีกแล้ว เก็บให้อาจุ๋มอีกทีนึง
นั่งขว้างลูกบอล วิธีการ หนึ่ง จัดท่าเด็กเช่นเดียวกับการนั่งรับลูกบอล แต่เปลี่ยนให้เด็กเป็นผู้ขว้างลูกบอลลงตะกร้าแทน โดยวางตะกร้าห่างเพียงเอื้อมแขนเด็ก สอง หากเด็กขว้างไม่ลงตะกร้า ให้นำกลับมาขว้างใหม่ สาม เมื่อสามารถขว้างลงตะกร้าได้แล้ว ให้ขยับระยะห่างออกไปตามระดับความสามารถ
คาเวียร์ครับ กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมฝึกขว้างลูกบอลใส่ตะกร้าในท่านั่งนะ คาเวียร์รับลูกบอลจากป้าโฉมยงนะครับแล้วคาเวียร์มองมาที่ตะกร้านะ คาเวียร์ขว้างให้ลงตะกร้านะครับถ้าคาเวียร์ขว้างไม่ลงให้คาเวียร์นั่งอยู่เฉยๆอาจุ๋มจะไปเก็บเอง เตรียมรับลูกใหม่แล้วขว้างได้เลยตกลงไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วลองดูครับ ดีมากขอ้เบาอีกนิดขอเบาอีกนิด
โอ
อ่าครับลองดูนะครับขว้างมานะ อ่าครับ
ขวาสีน้ำเงินค่ะยายเปลี่ยนให้อ่ะซ้ายสีเขียว
ครับ ขว้างมาเลยดีมากครับ
อ่าขวาสีน้ำเงิน
ไกลไปไหมอ่ะลองให้ไกลอีกนิด
ซ้ายสีเขียว อ่ะขวาสีน้ำเงิน
อ่าคาเวียร์มองลูกบอลลูก
ซ้ายสีเขียว
ขว้างลงตะกร้าเลย ครับ
อืมนะเก่งนะจุ๋มขยับได้เลยนะเนี่ยจุ๋มขยับไปอีกไปอีกไกลๆเลยอ่ะขวาสีน้ำเงิน
ยื่นแขนมา ขยับห่างหน่อยนะ อ่ะลองห่างนิดนะครับ เร่ง ดีมากครับ
เอออ่ะซ้ายสีเขียว
ไกลขึ้นเนาะ
ไปใหม่ซ้ายสีเขียว
อ๋อ
ไปอ่ะขวาสีน้ำเงินเล็งตา
เย่เข้าแล้ว
คาเวียคาเวียมองก่อนมองตะกร้าก่อนแล้วค่อยโยนมองตะกร้าแล้วค่อยโยน
คาเวียร์มองตะกร้าลูก เล็ง เออ
เอออ่าคาเวียมองตะกร้าใหม่สีเขียว
ดีมากครับ
อ่าเราสีเขียวคาเวียมองตะกร้านะ
คาเวียร์คว้างมาเลย
เออ
ครับ คว้างมาเลยฮึบ เย
เอออ่ะเรียกมือซ้ายสีน้ำเงินมองตะกร้านะครับมองตะกร้าก่อนนะ
้ ไกลอีกนิดนะครับ คาเวียร์มอง ขว้างเลยฮึบ
ตะกร้าก่อน
มองตะกร้านะ แล้วขว้างมา ดีมากครับ
เอออ่ะมองตะกร้านะครับเราต้องมองตะกร้าก่อนจ้องตะกร้าก่อน
น่ะ อ่ะมองมองมองฮึบ
จ้องตะกร้าไว้
อ๋อ
เอออ่ะน้าจุ๋มลองถอยไปอีกนิดสิ
คาเวียร์เขาถอยให้คาเวียร์อีกนิดนะอ่าแล้วเขาหมุนตะกร้าให้เห็นชัดอ่าลองดูซิ
มองดีนะ สีน้ำเงินนะ
ดีมาก
เออถอยอีกทีครับมือขวาครับ
นี่
ยืนโยนลูกบอลลงใส่ตะกร้า หนึ่ง ให้เด็กยืนบนเก้าอี้ที่มีพนักพิง ห่างจากตะกร้าเปล่าระยะ หนึ่ง เมตร และเพิ่มระยะห่างเมื่อเด็กทำได้มากขึ้น สอง ผู้ปกครองยื่นลูกบอลให้เด็กรับ และให้เด็กโยนใส่ตะกร้า
คาเวียร์ครับ กิจกรรมนี้จะเป็นฝึกโยนลูกบอล โยนลูกบอลคาเวียร์จะต้องทำท่าหงายมือไหนคาเวียร์จับบอลแล้วหงายมือให้จุ๋มก่อน ยื่นมือออกมาข้างหน้านะครับอ่าอันนี้คือหงายมือใช่ไหมครับ คาเวียร์มองตะกร้านะ โยนให้เข้าตะกร้านะครับ
เดี๋ยวเบี่ยง
ถ้าทำตกคาเวียร์ไม่ต้องลงมาเก็บอาจุ๋มจะเก็บให้นะครับอ่ะลองสิครับ
มาข้างหลัง จับจับลูกบอลได้ก่อนจับนิ้วโป้งจับอ่าแล้วก็โยน
อ่าแล้วก็โยนมา ดีมากครับอ่า
เอออ่าเหมือนกันเลยอ่าเปลี่ยนซ้ายซ้ายเป็นสีน้ำเงิน
คาเวียร์ลองโยนสิดีมากครับ
เออเอาขวาสีเขียว
ครับ
ซ้ายสีน้ำเงิน
อ๋ออาจุ๋มลองเพิ่มตะกร้าให้อ่า
เออ
อ่าพอดีเนาะ
เออเอาซ้ายมือซ้ายสีเขียว
อ่าโยนซิ
อ่าเอาขวาสีน้ำเงิน
อีกนิดอีกนิด คาเวียร์มองลูกบอลลูก
ไม่เป็นไรลูกเอานี่ใหม่เอาขวาสีน้ำเงิน
มองลูกบอลครับโยน ดีมากครับ
เอาซ้ายสีเขียว
คาเวียร์เล็งอีก ดีมากครับ
เออขวาสีน้ำเงินเออเก่งเนี่ยนะจุ๋มลองขยับอีกหน่อยไหม
อ่า เขาขยับให้อีกนิดนึงนะ
อ่าขยับอีกหน่อยครับ
โอ
เออเอาใหม่เอาขวาสีน้ำเงิน
้ เพิ่มแรงอีกนิดนึง
เออเอาใหม่
จะได้แล้ว
ไม่สีเขียวอีกนิดนึงมองตะกร้าก่อนลูกอ่า
ฮึบ
เออเอาใหม่เอาขวาสีน้ำเงินใหม่มองตะกร้าก่อน
เกือบแล้ว ดีมากครับ
เออ ซ้ายสีเขียว
สีเขียวโยนมา
อืมเอาขวาสีน้ำเงิน
มือขวาครับ คาเวียร์มาเลยลูกโยน เกือบได
อ่า
้
เอาซ้ายสีเขียว
มาเลย
เออขวาสีน้ำเงิน
มือขวาสีน้ำเงินอ่า
มือซ้ายสีเขียว
มือซ้ายครับสีเขียว สีเขียวยังไม่เข้า
ขวาสีน้ำเงิน
ขออีกทีลูกมา
เอาซ้ายสีเขียวคาเวียมองตะกร้าก่อนมองตะกร้าก่อน
อืม คาเวียร์ใจเย็นๆมองก่อนนะ มองก่อนนะแล้วก็โยนเลยครับ อีกทีเนาะ
อืมเอาขวาสีน้ำเงินใหม่มองตะกร้าก่อนลูกอ่า
อ๋อ
อืมเอาซ้ายสีเขียว
ไกลไปหรือเปล่าเนี่ยโยนสิ
อันนั้นจุ๋มเอาเข้ามาสิ
ขยับให้นิดนึงอะ
เอาขวาสีน้ำเงิน
ลองดู
เอาซ้ายสีเขียว
ครับ อึ๊บ
ว่ายไม่ใช่เขียวเนาะยายให้ผิดเนาะขวาสีน้ำเงิน
อ่า
ซ้ายสี
คาเวียครับกิจกรรมนี้เราจะเป็นการฝึกขว้างลูกบอลใส่ตะกร้าในท่ายืนคาเวียยกมือขึ้นทำท่าคว่ำมือนะครับยื่นแขนแล้วขว้างลูกบอลให้ลงตะกร้าถ้าไม่ลงคาเวียไม่ต้องลงมาเก็บนะเดี๋ยวจุ๋มเก็บให้ตกลงนะครับโอเค อ้าว เล็งเล็งหน่อยครับ อ่า ดีมากครับ แม่นจังเลยเนาะ
ขยับตะกร้าไปด้วยนะจุ๋ม
โอ้ ขอลองขยับตะกร้านิดนึงนะให้ไกลๆนิดนึงนะดีมากครับ มา
คาเวียร์พูดเองเลยนะ
เข้า
โอ้ย ออกหรือเข้าออกอ่า
ออก
ครับมือขวาสีน้ำเงินลูกต้องพูดด้วยมันเข้าหรือออกให้มันเสร็จไปก่อนนะ
เอาเวียมองลูกบอล
ออก
โอ้ย มันเข้าหรือออกลูกมันอยู่ในตะกร้านะ
มันเข้า
มันเข้าเออเอาไหม
ออก
เออถูกต้องครับ
ออก
ครับถูกต้อง
เข้า
ถูกต้อง
เข้า
เข้าครับ
ออก
ออก
เข้า
เข้า
ไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับการใช้สื่อบอลวิเศษในการฝึกทักษะนะคะไม่ว่าจะเป็นการควบคุมตัวเองการใช้งานของแขนขาตามมือที่สัมพันธ์กับการกระทำแต่ก็ต้องเจออุปสรรคนะคะในเด็กที่ไม่สามารถจะทำตามคำสั่งหรือไม่ยินยอมหรือขัดขืนไม่ทำตามพ่อแม่หรือแม้แต่เด็กขว้างลูกบอลกลางคันผู้ปกครองต้องไม่ยอมนะคะต้องจับเด็กทำให้เสร็จตามเป้าหมายที่กำหนดหรือตั้งไว้ สำหรับเด็กที่เริ่มพูดแล้วเราสร้างเงื่อนไขให้เด็กพูดตามเงื่อนไขแล้วก็ถึงจะเล่นกิจกรรมหรือทำกิจกรรมร่วมกับเรา นะคะไม่งั้นถ้าเราไม่สามารถบังคับเด็กให้ออกเสียงหรือให้พูดตามทั้งๆที่เด็กมีภาษาแล้ว นั่นหมายความว่าเด็กจะไม่สามารถเรียนรู้สิ่งที่ยากขึ้นตามลำดับต่อไปได้ตอนต่อไปเราก็จะพบกับการใช้โซ่ตาบอดที่เรียกว่า blind chain นะคะในการฝึกกิจกรรมที่เรียกว่าการรับรู้การเรียนรู้เพื่อพัฒนาสติปัญญาและสมาธิกันต่อไปค่ะ